สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ อุ๊งอิ๊งบินกัมพูชา บทบาทนายกตัวแทนพ่อ ในที่สุดก็มีการเปิดแผนกำหนดการออกมาแล้วว่าอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะเดินทางไปเยือนกัมพูชา ในวันที่ 18-19 มีนาคมนี้ โดยกำหนดการดังกล่าว คนที่ออกมาเปิดเผยก็คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แม้ว่าก่อนหน้านี้นายฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประธานคณะองคมนตรีกัมพูชา ซึ่งถือว่ามีอิทธิพลสูงสุดในกัมพูชา เคยเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่เพิ่งได้รับการพักโทษอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า จะบอกว่า ได้เชิญนางสาวแพทองธารไปเยือนกัมพูชา ในวันที่ 14-15 มีนาคมก็ตาม แต่เมื่อนายเศรษฐาเปิดเผยกำหนดการที่แน่นอนดังกล่าวก็ต้องเชื่อตามนั้น แต่อย่างไรก็ตาม จะเป็นวันไหนไม่สำคัญเท่ากับสถานะของนางสาวแพทองธารชินวัตร ว่าเธอไปในฐานะอะไรในฐานะส่วนตัวฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือในฐานะนายกหรือว่าไปในฐานะตัวแทนพ่อหรือเปล่า แม้ว่าในทางนิตินัยแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานี้ยังเป็นนายเศรษฐาทวีสินก็ตาม แต่สังคมก็มองไปในทางเดียวกันว่า อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่นางสาวแพทองธารที่ส่งผ่านมาจากนายทักษิณชินวัตรอีกทอดหนึ่ง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายฮุนเซน ประธานคณะองคมนตรีกัมพูชาอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เชิญนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปเยือนกัมพูชาในวันที่ 18-19 มีนาคมนี้ว่า ความสัมพันธ์ของสองประเทศเป็นไปได้อย่างเดียวคือดีขึ้น เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าแขกคนสำคัญที่มาเยี่ยมนายทักษิณคือสมเด็จฮุนเซน ขณะที่นางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศทั้งระดับผู้นำและประชาชน เชื่อว่าไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนและตนก็ให้การสนับสนุนและยินดีด้วย แน่นอนว่าการเดินทางเยือนกัมพูชาของนางสาวแพทองธาร ที่แม้ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แต่ก็จะถูกมองว่านี่คือว่าที่นายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีตัวจริงนั่นเอง เพราะในฐานะลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรที่ถือว่าเป็นทายาทสายตรงของเขาในเวลานี้ และเป้าหมายก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานข้างหน้า นอกเหนือจากนี้ ที่ต้องจับตากันอีกประเด็นสำคัญก็คือ จะมีการหารือหรือเจรจากันในเรื่องใดเป็นพิเศษหรือไม่ โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะอย่างที่หลายคนเข้าใจกันดีว่า ผู้นำรัฐบาลกัมพูชาโดยเฉพาะนายฮุนเซน ที่มีอิทธิพลสูงสุดในประเทศนั้น มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนายทักษิณชินวัตรมาอย่างยาวนาน โดยนายฮุนเซนเป็นคนเปิดเผยเองว่า รู้จักสนิทสนมกันมานานกว่า 30 ปี และสถานะทางครอบครัวก็ถือว่าเป็นดองกันอีกด้วย เนื่องจากลูกสาวของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของนายทักษิณไปแต่งงานกับเครือญาติของนายฮุนเซนนั่นเอง ที่ผ่านมา นายทักษิณชินวัตรก็เคยได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลกัมพูชา เคยใช้กัมพูชาเป็นฐานทางการเมืองโฟนอินเข้ามาปลุกระดมมวลชนคนเสื้อแดงในระหว่างการชุมนุมเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ดี สาเหตุที่เชื่อว่าการเดินทางไปกัมพูชาของนางสาวแพทองธารในครั้งนี้ น่าจะมีเรื่องสำคัญมาพูดคุยกันด้วย โดยเฉพาะในเรื่องทางธุรกิจบางอย่าง และที่ผ่านมาเมื่อหลายปีก่อน นายทักษิณชินวัตรก็เคยไปลงทุนด้านโทรคมนาคมในประเทศกัมพูชา และหากจำเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกัมพูชาที่บริษัทของเขาได้รับความเสียหายไปด้วยจนต้องมีการเรียกค่าชดเชยกลับมา ขณะเดียวกัน หากย้อนไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นลูกชายของนายฮุนเซน ก็เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการไปแล้ว โดยมีการหารือกันในหลายเรื่อง ทั้งการค้าชายแดน การแก้ปัญหาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และมีการเจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนในทะเล ปัญหาเขตแดนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งประเด็นหลังนี่แหละที่จะกลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาอีก เพราะที่ตรงนี้ นอกจากเคยเป็นพื้นที่พิพาทและการอ้างสิทธิ์ รวมทั้งเชื่อว่าอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ที่ผ่านมาระหว่างการเยือนของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ระหว่างการพบกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้มีการหารือกันในเบื้องต้นไปแล้ว และมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อหารือกันต่อเพื่อหาข้อยุติ และมีการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้เพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน ขณะเดียวกันหากพิจารณาจากสถานะของว่าที่นายกคนต่อไปแล้ว การเดินทางเยือนกัมพูชาตามคำเชิญครั้งนี้ มุมมองหนึ่งก็เหมือนกับการไปแนะนำตัวในฐานะผู้นำคนต่อไปหรือไม่ และไปเจรจากันในบางเรื่องที่น่าจะสำคัญและไปในฐานะตัวแทนของพ่อหรือเปล่า เพราะหากประติดประต่อกันแล้วมันมีพิรุธหลายอย่าง ทั้งการมาเยี่ยมถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าของนายฮุนเซนเป็นคนแรกเมื่อวันก่อน พร้อมกับการเชิญนางสาวแพทองธารชินวัตรไปเยือนอีกครั้ง จากนั้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ นายเศรษฐาทวีสินได้เข้าพบนายทักษิณนานเกือบ 2 ชั่วโมง พร้อมกับการเปิดเผยกำหนดการเยือนกัมพูชาของนางสาวแพทองธารอย่างเป็นทางการ หากพิจารณาจากเหตุผลและความจำเป็นสำหรับการเยือนกัมพูชา หากมองกันตามหลักการในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะไปกระชับความสัมพันธ์กับพรรคประชาชนกัมพูชาของนายฮุนเซน มองในมุมไหนมันก็ไม่น่าจำเป็นถึงขนาดนั้น และที่สำคัญก็ไม่น่าจะใช่วาระเร่งด่วนอะไรนัก ดังนั้นหากพิจารณากันถึงความเป็นไปได้ ก็น่าจะมีอยู่เรื่องหลักเรื่องเดียว คือไปในฐานะตัวแทนพ่อ เพื่อตกลงอะไรบางอย่าง ที่ถือว่าต้องสำคัญมากทีเดียว และต้องไปดำเนินการหลังจากที่นายฮุนเซนมาคุยและเดินทางกลับไปแล้ว อีกทั้งคราวนี้ก็ยังไปเปิดตัวในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือไม่ แต่เชื่อเถอะเมื่อถึงตอนนั้นน่าจะถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นแน่นอน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ